ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำไส้เทียนนะครับ ซึ่งเป็น มีขนาด สี่ มิลนะครับ แล้วก็เป็นเชือกถัก มันจะแน่นกว่า แล้วก็มันจะทนกว่าแบบที่หลวมๆแบบหมุนเป็นเกลียวนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นขายเป็นเมตรนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเนี่ยครับ เราก็หาแก้ว ตะเกียงนะครับ เติมน้ำมันพืชลงไป แล้วเราก็ซื้อทุ่นลอยมานะครับ แล้วก็ตัดไส้ตัวนี้ นะครับ แล้วก็วิธีการใส่นะครับ ตัวนี้ไส้สี่มิลมันจะพอดีฟิกพอดีนะครับ ให้เราใช้ปลายปากกาปลายกรรไกรเนี่ยครับ ค่อยๆแยงตัวนี้ หรือบางบางคนเพื่อนๆอาจจะไปเผาไฟให้มันแหลมๆมันกับได้ที่ว่าเราใส่เข็มได้ครับ ให้มันแหลมๆอย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ใส่เข้ามานะครับ อ่า ก็อันนี้ผมใช้น้ำมันปาล์มนะครับ ไม่รู้ว่าติดไหมแต่แต่น่าจะติด นะครับ มันดูดดูดน้ำมันดีมากนะครับ อ่า แต่ไอตัวส่วนด้านบนนี่ยังไม่ดูดน้ำมันที จริงเราก็อาจจะต้อง ดึงลงมาก่อน แล้วก็จุ่มน้ำมัน เอาปลายมัน จุ่มน้ำมันเลยก็ได้ อย่างนี้เลย อ่า อย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราลองจุดไฟดูนะครับ ไฟเช็คไปไหนแล้ว ครับ อืม แค่นี้ก็